แม่แห่งชาติวิราชศรีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงล้วนประจักษ์ ภักดีผล พระมหากรุณาเป็นสากล สง่าล้นคู่ราชานวมินทร์ ศิลปาชีพ ชลประทานการเกษตร ทั่วทุกเขตทรงส่งเสริมเพิ่มรักถิ่น พัฒนาสตรีไทยน้ำใจริน ด้วยแม่แห่งแผ่นดินทรงนำพา เฉลิมพระชนมพรรษา มหาสมัย น้อมดวงใจ จากทุกทิศจิตอาสา มาลาธรรมนำกราบการมิ่งมารดา สถิตเป็นขวัญประชานิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า นางสาวจิตอาภาแต่สกุล นายกสมาคมสตรีไทยสากล และคณะกรรมการสมาชิกสมาคมสตรีไทยสากล